สวัสดีครับหนุ่มสุรินทร์ชาแนลมาแล้วครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกทุกท่านสวัสดีแมวบองโปนกุบรุบคเนียบัตรหนุ่มสุรินทร์ชาแนลมาแล้วครับ มาครับพี่น้องแซ่บๆร่วมกันครับผม แม่บ้านจัดแกงหน่อไม้พี่น้อง ได้หน่อไม้มานะครับผม แล้วก็แกงหน่อไม้ใส่หมูพี่น้องใส่หมูใส่เห็ดนะครับผม มาแซ่บๆนำกันครับข้าวเหนียวคือเก่าพี่น้องขออนุญาตไว้ข้างล่างนะครับเนาะ ฝ่าวฝ่าวจังหน่อยพี่น้องกินข้าวสิฝ่าวลงไปทำงานครับผมแม่บ้านแกงใหม่ๆเลยครับผมห่อนๆโมเดอร์แม่บอบบุญโฮบ บายนังสงอตะเปียงบาดสงอตะเปียงภาษาเขมรบาดนุ่มสุรินทร์กับแกงหน่อไม้นะครับเนาะบ่เบาหลายพี่น้องมาครับแซ่บๆเหมือนกัน แกงใส่หมูพี่น้อง หน่อไม้ เสียงแม่บ้านตำมันข้าวคั่วพี่น้องยังบ่ได้ซื้อเครื่องบด <laughs> เดี๋ยวเดือนหน้าต้องซื้อเครื่องบด จะได้สะดวกพี่น้อง อือหือ แซ่บๆเหมือนกันครับผมแกงหน่อไม้ ฮ้อนๆเลยพี่น้อง อือหือ ควร ขึ้นค่อยๆเลย แล้วมันใส่เห็ด ใส่อะ ใส่เห็ดใส่หมูพี่น้อง อืม ฝากจวดเลยพี่น้องมาครับแซ่บๆเหมือนกัน ทั้งฮ้อนทั้งเผ็ดพี่น้อง ตำพริกใส่พริก สั่งมาแบบยังเผ็ดเลย ใบบักกูด ยำเลย พริกอัน อาจจะเป็นพริกอันเวียดนามมั้ง เผ็ดมาก แม่บ้านแล้วมักเผ็ดพี่น้อง อือหือแซ่บมาก แกงหน่อไม้ ทำเวลาจังหน่อยพี่น้อง แนวแบบหนุ่มสุรินทร์ก็ทำงานบ่มีวันหยุดพี่น้องบ่มีวันหยุดนะครับ เฮ็ดมาห้าปีแล้วบ่มีวันหยุด มื้อเดียวก็บ่มี เจ็บไข้กินยาลุยตัว เฮ็ดงานให้เพิ่นเนาะพี่น้อง เต็มที่ เพราะว่ามี คนงานอยู่แค่สองคนเนาะหนุ่มสุรินทร์กับแม่บ้าน สู้กันพี่น้องมีเหือมีแฮงสู้เต็มที่ แล้วก็ อือหือ อืม เห็ดแซ่บมาก คำเขายังไง อืม เข้างานสิบโมงพี่น้องสิบโมงเช้า เลิกก็ดึกสี่ทุ่ม อยู่ที่ลูกค้าน้อยลูกค้าหลายลูกค้าหลายก็อยู่ดึกจังหน่อย วันหยุดบ่มีครับผม คิดคิดเบิ่งพี่น้องห้าปีกว่าอยู่นี่ บ่ได้หยุดแม้แต่มื้อเดียวนะครับบ่มีบ่มีวันหยุด เต็มที่ กินก็เต็มที่เฮ็ดก็เต็มที่ ฝาก <coughs> ขอโทษขออภัย ฝากพี่น้องกดติดตามให้ด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนุ่มสุรินทร์ด้วยครับผม จะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆให้พี่ให้น้องนะครับได้รับชมนะครับผม จวดนำกันพี่น้อง อืม ทั้งห่อนทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้องนะ สั่งหน่อไม้มาสามถุงพี่น้องถุงละห้าพันวอนก็ ตกเป็นเงินบาทเท่ากับร้อยสามสิบกว่าบาทต่อถุงนะครับ สั่งมาสามถุง ตกถุงละร้อยสามสิบกว่าบาทถุงใหญ่อยู่พี่น้อง กินเลย เป็นเดือนไปละ หลากหลายเมนูปะ ตรวจยังเดียว โอ้ ข้าวน้ำหูน้ำตาลบ้านะ ทั้งห่อนทั้งแซ่บทั้งเผ็ด อือหือสุดยอด นัวแห้งเตี๋ย จับน้ำ โอ้ เอาให้หมดก่อน เดี๋ยวพี่น้องสิว่าบ่หมดนะ อืมอืม โอ้ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามหนุ่มสุรินทร์ด้วยครับสวัสดีครับผม ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดติดตาม ให้หนุ่มสุรินทร์ชาแนลด้วยนะครับ